โดนเลย
หนาเพียงมา
อะไร
อะไรแนว
มึงก็โทรให้เพื่อนมารับเลย เพื่อนเน็ตมึงอะ
หลับ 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 จะถอนหายใจ แนว สู้
อะไร
สู้สู้
ใช่เปล่า
ฮะ
ใช่ไหม
บอดี้สแลมหรือเปล่ามึงอะ
แหม
เพลงอะไรบอดี้สแลมเพลงอะไร
โอเคไหม
โอเคปะล่ะ
เฮ้ย
โอเคปะล่ะ
น้องเน็ตเลยนะ
ไอ้แนวสู้ตายเว้ย
น้องเน็ตเลยนะ
ฮะ
สุดยอดเลย
แนวเด็กที่ไหนครับเด็กไหน
เสียงมาเลย
เด็กเด็กเลย ไหวไหม
เลยไปไหนก็ไม่รู้
ไหวไหม
อ้าวขับเลย อ้าว เลยครับ
เลยรถติดหรือเปล่า
เลยครับ
เลยรถติดข้ามฝั่งเปล่า
อะไรเออใช่
เลยรถติดแล้วข้ามฝั่งเปล่า
โอเคฮะ
อย่าให้พูดพาไปส่งนวดเลยค่ะ
แนวแนว
เออสิ
แนวชอบใครแนวชอบใครในจินเป่าอ่ะ
นะ
ชอบใคร
จีเจ้าใคร
อ่าจีจีก็ได้อ่ะจีชอบใคร
แนวหรือเปล่าเออ
เออจีจี
ใคร ชอบใคร
แนวไม่มีใครรู้จัก
ชอบใคร
ชอบใครเฮ้ยบอกให้ชอบเมียกูอ่ะ ไม่อยู่กินเป่าเลยเว้ย ชอบใคร
อะไรวะ
จีชอบใครจีชอบใคร
ฮะ อ่ะไอ้มองเมียกูบ่อยเลยเว้ย ถ้าเมียกูเหรอ
อืมทำไมอ่ะ
อ้าวเงิน ดีเหรอ
ดีว่า
ผอมนะไม่ได้อ้วน ชอบ
อะไร
เฮ้ย
เดีย
ผอมนะไม่ชอบไม่ชอบเลย
พุง มีพุงด้วย พุงย้อยเลย
ผอมนะไม่ได้อ้วนแต่ชอบ
ไหวปะไหวปะ
ไม่ไหวแล้ว
ไหว
ไม่ไหว
ยอมไหวไหม
แนวชูนิ้วนึงนี่
ใช่เปรี้ยว
อร่อยว่ะ
กินเงาะกินเงาะหน่อยเด้
เป็นแกะ มองไม่กินกูเปลืองกูแกะให้
เฮ้ยเพื่อนแกะให้
มันจะไม่ขมปาก มันกินมึงก็เหมือนเทอ่ะ มันไม่ขมปาก ไม่ใช่มึงกินเป็นโล แมวมันสภาพโง่ดิ แมวหมดสภาพเลย
อ้าว สู้ๆ
เนี่ย
ชูสองนิ้วดิ
แมนยูชนะวะ แมนยูชนะแสดงแสดงชนะวะ
รอหน่อยรอหน่อยเก๊กหน่อยดิ
เฮ้ยผมด้วยดิ
เออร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 อ
ผมไม่ดี
เออ พอ